สวัสดีครับ วันนี้ ผมจะมาลอง <coughs> ถ่ายหนังสือดูนะครับ โดยใช้เครื่อง Xerox 5230 นะครับ ตั้งค่าตามนี้เลย ผมจะถ่ายเป็นหน้าหลังนะครับ เลือก ตรงนี้ครับ มอครับ กด 1 ไป 2 ครับ แล้วก็ rotate ครับ rotate กด save ครับ ต่อไปก็หน้า Layout นะครับ Image Quality ผมไม่ตั้งนะครับ เพื่อนๆคงตั้งเองได้ ต่อไปก็ Original นะครับ Size นะครับ ผมจะถ่ายเป็นหนังสือB5 นะครับ ผมก็เลื่อนมาเลือก B5 แนวตั้งนะครับ กด save ครับ คราวนี้ก็อยากให้มันอยู่ตรงกลางนะครับ ผมเลือกตัวนี้ครับ Image Shift นะครับ ผมเลือก Auto ครับขี้เกียจคิดครับ Output คงไม่มีอะไรนะครับ ไม่ต้องเลือก Job นี่ผมก็ไม่เลือกครับ มาหน้า Copy ครับ ทีนี้เดี๋ยวผมลองถ่ายให้ดูนะครับ ครับ กด start ไปเลยครับ กลับนะครับ หน้านี้กลับหัวครับ ถ่ายครับ ตรงกันครับ มีระยะเข้าเลี่ยมสวยงามครับ โอเคครับ